อีกที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมจังหวัดยะลาอายุ 74 ปีแล้วเหมือนกันนะครับใช้ประสบการณ์จากการทำงานวัยหนุ่มๆที่เคยทำงานบริษัทรถยนต์มาก่อนด้วยแล้วก็งานเครื่องขยายเสียงเอามาใช้ดัดแปลงรถเก่าๆที่มีอยู่ทุกวันนี้ด้วยครับ
ค่ะการดัดแปลงตรงนี้นะคะก็เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายจากการใช้น้ำมันเพื่อที่จะขับเคลื่อนรถเพื่อที่จะไปรับพระสงฆ์ไปรับบิณฑบาตค่ะหลังจากที่มีการปรับมาใช้รถไฟฟ้าแล้วนะคะก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวเราไปดูรถไฟฟ้าที่คุณลุงท่านนี้เป็นผู้ประดิษฐ์กันค่ะ เพราะว่ามีความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะว่าอยากจะทดลองประดิษฐ์รถไฟฟ้าเป็นของตัวเองขึ้นมาสักคันเพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวันค่ะก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์รถไฟฟ้าโดยอาศัยจินตนาการเป็นตัวนำแล้วก็อาศัยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมาช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะก็สามารถที่จะวิ่งได้เร็วสูงสุดเลยนะคะประมาณสัก 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะซึ่งในการชาร์จ 1 ครั้งค่ะก็สามารถที่จะวิ่งได้นานนับสัปดาห์เลยค่ะเป็นผลงานการประดิษฐ์ของคุณตาชื่อพนักนะคะซึ่งคุณตาเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ทำงานมาก่อนและก็เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะคุณชนนัย
ครับ
สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายค่ะก็เลยเข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมาประกอบกันจนในท้ายที่สุดแล้วก็ประดิษฐ์รถไฟฟ้าได้เป็นรายแรกของจังหวัดยะลาอีกด้วยค่ะเป็นความภูมิใจส่วนตัวจริงๆของคุณตาค่ะ
ครับส่วนการใช้งานคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็ขับเอาไปขนส่งอาหารที่ชาวบ้านเขามาตักบาตรให้พระสงฆ์ในตอนเช้าครับตอนนี้พอคำนวณเรื่องการประหยัดเงินเนี่ยบอกว่าถ้าเทียบกันปกติถ้าเป็นรถใช้น้ำมันนะครับวันหนึ่งเนี่ยจะต้องเสียค่าน้ำมันสักประมาณ 70-80 บาทแต่พอเป็นระบบไฟฟ้าครับคำนวณว่าระยะทาง 1 กิโลเมตรนะครับจะเสียค่าไฟฟ้าถ้าคิดเป็นเงินประมาณตก 50 สตางค์จนถึง 1 บาทเท่านั้นเองนะครับและทุกวันนี้ครับก็ยังคงใช้งานได้ดีส่วนอุปกรณ์ที่เอามาทำนะครับเป็นทั้งอุปกรณ์พวกชุด control มอเตอร์แบตเตอรี่ต่างๆเหล่านี้ตกสักประมาณ 20,000 บาทอันนี้ไม่รวมกับโครงรถเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงของคุณตาไล่ฟังหน่อยครับ
ไม่ไปใช้เองนี่ ศึกษาเองนี่ต้องการคือเราไปที่วัดใช้รถ เนี่ย รถที่ใช้น้ำมันวัน70 บาท80 บาทไม่ไหวนี่ไม่ต้องเติมมันค่าใช้จ่ายตกแล้วกิโลนึงประมาณกิโลละบาทถ้าเป็นรถนึงประมาณกิโลนึง อย่างว่า3 บาท4 บาท นะนี่ กิโล50 ตังค์50 ตังค์บาทหนึ่งแล้วแต่เราวิ่งเร็ววิ่งช้า
สำหรับรถคันที่กำลังแล่นอยู่นี้ก็เป็นคันที่ 7 ของคุณตาแล้วล่ะค่ะที่ดัดแปลงเพื่อที่จะออกมาให้เป็นรถไฟฟ้าค่ะก่อนหน้านี้ก็มีการประดิษฐ์รถไฟฟ้านะคะแต่ว่าเป็นรถจักรยานบ้างเป็นรถ3ล้อบ้างค่ะซึ่งก็เป็นการสะสมประสบการณ์เรื่อยมาจนกระทั่งสามารถที่จะทำเป็นรถไฟฟ้า4ล้อเล็กแบบนี้ได้ค่ะ
ครับคุณตาบอกวันหนึ่งใช้รถคันนี้สักประมาณ 10 กิโลเมตรก็ตกเป็นค่าไฟคิดเป็นเงินประมาณวันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็การชาร์จเนี่ยชาร์จ 1 ครั้งแล้วก็จะสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องประมาณ 5-6 วันเลย